สวัสดีค่ะ คือแม่เนี่ย แสบร้อนไปทั้งตัวเลยวันนี้ไป เขา ไอ้เกาะเกาะกระดานจังหวัดตรังมา เราก็จะให้คุณผู้ชมดู ดูห้องนี้นะหกร้อยกว่าบาทนะอยู่สี่แยก สี่แยกตลาดมิดไนท์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่อันนี้คือทางทางเข้าห้องมานะ นี่อันนี้ยาสีฟันแม่มานะตู้เย็นใบเบิ่มเลย นี่แต่ของพวกนี้ต้องเสียตังค์นะเขาจะเขียนไว้เลยว่า อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะเนี่ย นี่เห็นไหมคือต้องเสียตังค์อันนี้ อันนี้คือเสียตังค์นะคะมีตู้เย็นนี่ห้องน้ำเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมมองลงไปตรงข้างล่างเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยสี่แยกเขายังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่เลยเล่นอย่างเที่ยงคืนเนี่ยร้านแว่นท็อปเจริญดูแต่เจริญขนาดไหนชื่อโรงแรม ซี บี ดี ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ โรงแรม ซี บี ดี เนี่ยดูสิเนี่ย ดูสิคุณผู้ชมเนี่ย ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยแว่นทัพจีนเขาบอกว่าเป็นอะไรนะแล้วดูเตียง เตียงคู่เห็นไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขาดู กระจก นี่กระเป๋าเดินทางแม่เสื้อผ้าแม่กระเป๋านี่ชุดนอนแม่ เนี่ยคืนนี้นอนที่สุราษฎร์นี่เห็นไหมคะ คืนหนึ่งหกร้อยกว่าบาท หกร้อยกว่าบาทอยู่สี่แยก จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยใหญ่กว่าจังหวัดตรัง คุณเทย่าสวัสดิ์เรืองชัยดูนะคะ เนี่ยเมื่อกี้นี้แม่นั่งรถมา แล้วเราไปกรุงเทพเราไปไม่ไหวอะเพราะว่า เราวูบอะ ก็เลยมาโทรหา Google เลย หกร้อยกว่าบาทค่ะ เตียงคู่ด้วยตู้เย็นด้วยอยู่สี่แยกเลย สุราษฎร์ธานีใหญ่กว่าจังหวัดตรัง ไอ้โรงแรมเรือรัศดามือแหกตาดูไว้ ฮะ แล้วที่นี่เขาบริการดีมาถึงเขาต้อนรับพนักงานเขาเอาของขึ้นมาให้ แบบมีอะไรเรียกใช้ผมนะครับ เนี่ย ซี บี ดี คือละหกร้อยกว่าบาท โรงแรมที่ถูกที่สุดในโลกดีที่สุดในโลก คุณเทย่าดูไว้นะคะ คนไม่เข้าใจไง คนอ่ะอันนี้แม่สั่งอย่าพาไปดู คนไม่เข้าใจอ่ะเขาก็มองว่าอู้มึงเรื่องมากมึงไปพักที่ไหนไม่เลยค่ะมาดูของจริงเลยค่ะ อีโรงแรมเรือรัศดาของมึงพันเจ็ดร้อยกว่าบาท ของมึงเหี้ยมากค่ะมึงมาแหกตาดูในเตียงเขา ไม่มีใครเขาใช้เตียงอย่างมึงหรอกค่ะนอนแล้วต้องแข็งแรงต้องสะอาด นี่เดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำนี่มีแอร์มีโทรโทรทัศน์นี่โต๊ะเครื่องแป้งนี่ให้ดูเลย แล้วดูของมึงอยู่ในป่า นี่ห้องน้ำเดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำเสร็จแล้วยัง เอาไปเลย จะให้คุณผู้ชมดูห้อง ห้องน้ำค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสะอาดไหมคะ หกร้อยกว่าบาทอันนั้นหมวกคุมผมแม่ไม้ถูหลังแม่ เนี่ยคุณผู้ชมดูแต่ว่าสะอาดขนาดไหนห้องใหญ่เริ่มเลย ให้แม่พักห้องหัวมุมเลย เออ แล้วมึงดูสิไอ ไอโรงแรม อะอะไรอะ เรือรัชดา ดูความทุเรศของมึงขนาดไหน พนักงานมึงบริการไม่ดีมึงคิดแพง เตียงมึงเฮงซวย ห้องน้ำมึงสกปรก ไอ้ครีมอาบน้ำน้ำยาสระผมสกปรก แอร์ไม่เย็น เตียงนอนแบบนอนลงไปแล้วยุบ นอนไม่หลับทั้งคืนจนวันนี้ฉันป่วยฉันวูบเลยเนี่ย ฉันเดินทางต่อกรุงเทพไม่ไหวต้องมานอนนี้แต่กล้องก็วูบเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับ แต่ย่าสวัสดิ์เรืองชัยจองให้พันเจ็ดร้อยกว่าบาทวันนี้ฉันจองเองหกร้อยกว่าบาท ฝากไว้นะไอ้โรงแรม เรือรัศดาจังหวัดตรังแหกตาดูความเปรียบเทียบสุราษฎร์ธานีใหญ่กว่าจังหวัดตรัง โรงแรมเขาอยู่ใจกลางเมืองเลยไม่เห็นหรือเปล่า มึงพันเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่เฮงซวยที่สุด